ล สำนึกใครมั่งอยากไม่อยากทำอะไรที่มันไม่ดี ศีลคือเป็นความปกติของเห็นสภาพที่เป็นอยู่ เราจัดการอะไรยังไงสมบูรณ์แบบไหมไม่เคย ขับรถมาหาอาจารย์เนี่ยขับรถมาเนี่ย แมลงตายไปกี่ตัวก็ไม่รู้ไม่ได้เจตนา แต่พระเจ้าบอกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าเราทำพัดทำผูเกิดชาติต่อไปแล้วไปเป็นเราก็ต้องโดนอย่างนี้ ชีวิตเราจะต้อยต่ำอนาคตเราจะต้อยต่ำการทำบุญแล้วได้บุญมา มาได้สิ่งนี้มันเอาเปรียบ ต่อสิ่งที่มีชีวิตที่ต้อยต่ำกว่าเราตลอดโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นคือความเห็นแก่ตัวทำบุญเราต้องการการตอบแทน โดยธรรมชาติโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย พอได้เปรียบปั๊บเราไม่ได้พิจารณาว่าเราได้เปรียบแล้วผู้ที่เสียเปรียบเราจะเป็นยังไง
อืม
เราก็มาสร้างอารมณ์ใหม่ว่าต้องเสียสละนะต้องทำบุญนะต้องบริจาคต้องอะไร แต่จาคะของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ เห็นอย่างนี้ หลบเลี่ยงเท่าไหร่ก็ไม่พ้น มันจึงเบื่อหน่ายต่อสิ่งที่กระทำอยู่ทุกสิ่งไม่ว่าดีก็ตามเลวก็ตามใกล้ก็ตามไกลก็ตามโอฬารปานีตเลวทราม เป็นอดีตก็ตามอนาคตก็ตามแม้แต่พังปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็ตาม มันกลายเป็นว่าไม่มีสาระอะไรให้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 ยึดมั่นถือมั่นได้ได้ถาวรเอามาถกเถียง ก็ก็จับจุดเฉพาะนั้นมาไง ไอ้นี่ก็จะเถียงจับจุดตรงนี้มาเอาแค่นี้มาแต่เขาไม่ได้มองภาพโดยรวมกว้างๆผู้มีปัญญาจะมองภาพโดยรวมและจะพูดถึงภาพโดยรวมว่าจริงๆมันเป็นยังไง เรามีสิทธิ์ ถ้ายังเกิดเรามีสิทธิ์จะกลับไปเกิดยกเว้นผู้ที่เห็นแล้วว่าสภาพจริงมันไม่มีคือเข้าสู่สภาพนิพพานว่ามันจะมีจิตที่จะขวนขวายว่าจิตที่มันเคยเหนื่อยเหนื่อยยากต่อเหตุผล ดีเลว ใกล้ไกลตามอดีตอะไรก็ตามที่มันเป็นมาตั้งแต่ กี่ภพกี่ชาติไม่ต้องเอากี่ภพกี่ชาติในชาตินี้ โตมาเท่านี้เรื่องมากมายจำไม่ได้ก็เยอะแยะมากมาย เราทำอะไรให้มันนั่นได้มีแต่คิดจะไปแก้ ในอดีต ปัจจุบันถ้าคนสมหวังมากก็หลงไหลในความนั้นก็ไม่มองอย่างอื่นแล้ว แต่ถ้าคนที่ที่เข้าใจ หนูเมื่อก่อนไม่มีเงินขวนขวายตอนนี้พอมีเงินมีทอง มาอยู่หนูก็ยังเห็นเหมือนเดิมแหละอารมณ์
ค่ะ
ผู้มีปัญญาที่เห็นว่ามันเป็นยังไง แต่นี้เราก็มาเลือกแหละ ไอ้สติแบบนี้มันจะไปอุปการะอย่างที่ที่อธิบายมาโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันจะไปอุปการะแต่คนที่เป็นศรัทธาต้องการเป็นอย่างนี้ เหมือนผู้ดี มีสิบข้อกูทำตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วกูคือผู้ดีแล้วก็ไปตำหนิโน่นตำหนินี่ไม่ไม่เห็นกับคนที่ประดับเพื่อความอิสระปั๊บพอเป็นอิสระปั๊บไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่มันจะมันจะแถมมาอย่างที่พระเจ้าท่านพูด ท่านพูดแต่พอตรงนั้นเห็นว่าเนี่ยทฤษฎีว่าเป็นอย่างเงี้ย นี่ไงพระเจ้าพูดมันตามนี้ ลัทธิที่ที่ติดดีติดเป็นศรัทธา นี่ไงพระเจ้าพูดอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะนั้นเราทำตัวให้เป็นอย่างนี้กับการที่เราเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันเป็นโดยที่เราสำนึก นั่นแหละศีลนี่อธิบายเรื่องศีล สำนึกที่มันเห็นว่าดีเลวเป็นไงต้องเสียสละอะไรอย่างไง มันถึงจะมีปัญญาที่จะไปทำบุญอะไรอย่างไง สมัยพุทธกาลพระเจ้าไม่ได้สร้างวัดสักหลัง ใครจะสร้างก็สร้าง ไม่รับเงินรับทองมาท่านจึงห้ามรับเงินรับทองมา รับมา ถ้าอยากสร้างก็สร้าง อยากปฏิบัติเราก็ไปให้
อืม
เราก็มาให้เราก็มามาพูดเรื่องที่มันเป็นจริง แล้ว ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดมันก็เกิดขึ้นมาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เกิดขึ้นมาจากหลังที่พระเจ้า อาจจะน้อยกว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือเท่าไหร่ก็ช่าง เกิดขึ้นเพราะว่าสังคมของพระมีขึ้นมา หลังจากการตรัสรู้แล้ว เกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วพอเกิดขึ้นมาแล้วจึงมาตั้งเพราะอะไรเพราะว่า ในสังคมที่มันเกิดขึ้นมันมีการกระทบกัน พอสมมติมันกระทบกันเลยนี่แหละเป็นกรรมเป็นทุกข์ พอกระทบกันก็เริ่มตั้งขึ้นมา แล้วก็ปรับอินทรีย์เห็นไปเรื่อยๆใครมั่งไม่เบื่อทุกคนเบื่อกันหมดแต่จะออกจากความเบื่อนั้นไม่ได้
แต่เวลา